แมน
เอาได้ซุ่นซื้อมาหาซื้อดอกมาหยามซื้อ
โอ้ย อย่าให้อายป้าเมียเถอะ บอกอยู่นี่เป็นจังเป็นนี่ย่านหยังบ่ซ้ำย่านเมียเนี่ย
จักอยู่จักอยู่ว่าเจ้าหน้ายันเมียจักอยู่
เขาแห้ง
ย่ำเขาตาเหลียกมากนี่ไอ้ลบปั๊บเลย
ไม่เดี๋ยวไม่สิ
เดี๋ยวมาฟอนเกี่ยวกันให้เขาแห้งซาอยู่
ซาหยัง
ซาว่าบิวจิตนี่เป็นเมียน้อยบ่อยสิใช่
คุณแม่อีหลีบ่ค่ะ
อีหลีเขาว่าสูอีบิวมันออกเพลงหนีมาย้อนว่ามันมักบ่อยสิใช่ว่าสั่น ฉันเลยตอบว่าสิละบิว
ว่าจังไง
บ่อยสิใช่บ่กินหมาค่ะ
สรุปแล้ววาสนาเรียนเนาะค่ะเนาะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเลย
อันนี้น้องสาวแอนอรดี
เออแก้ข่าวแก้ข่าว
แก้ข่าว
แก้ข้าวอันนี้น้องสาวญาติเข้าใจผิดว่าเป็นเมียน้อยบ่อยสิใช่
ไปจักกับไผเมียหน่อยไหวสิได้ใส่
ผู้ใด
เจ้า
เฮ้ย กูว่าเอาเล่าดอก
ไปหยังค่ะ
เราสองเทียกันแล้ว
ว้า ใครว่าโยมือนั้นมีการเว้ากันอยู่เกิดขึ้นอยู่
บอกกันมา
เว้ากันอยู่เวิร์กพอยต์นะเว้ากันอยู่
บอก
เว้ากันเรื่องแฮมเซ็กนี่ล่ะ มันมีการเว้ากันอยู่ว่าแต่ว่ามือนั้นเพิ่นบ่เว้าน้ำหนูเด้พี่น้อง
เออบอยสีใช้บอยน้ำดิวเลย
บ่เว้าน้ำบิวน้องบิวถามอ้ายว่าดีจ้าว่าดีจ้าบ่เว้าน้ำเลย
เออ
แต่ได้ยังเขาไปเคลียร์เลยอ้ายจะไม่ยังเจ้าคือบ่เว้าน้ำข่อย เนี่ยกูว่าซ้ำเศร้าให้กู
ตั้งแต่บ่เคยกินมันก็พ่ออยู่ บัดคันมันเคยแล้วมันยามไหม
มันอยากไป
ยังมือเศร้าบ่ใดมือใดบ่ใดกูบ่เว้าน้ำไผ่เลยกูบอกให้
วายุมือนั่นพอเอะไปเปิดผ้าห่มกับบ่เว้า พอดาบซอไปเปิดกับบ่เว้าไอ้โจไปเปิดกับบ่เว้า บ่มีเว้าเว้าน้ำไผ่เลย
เอา
มันเป็นจังไหนมันบ่มีความสุขปานนั้นเด้
บ่แม่นเพื่อจะได้ซ้ำเศร้านี่หูว่าเป็นหยัง
เป็นหยังค่ะ
ตอนกลางคืนบ่ได้นำกันรับขาเขาก่อน
บ่ มื้อนั้นไปงานคนละงานแม่นบ่
จ้า
พอเขากลับมาแล้วก็ถ่าเด้เบิ่งคลิปเบิ่งข่าวถ่า
อาบน้ำ เบิ่งคลิปยัง
อาบน้ำพร้อมปกติบ่อาบน้ำเด้
บ่อาบน้ำ
แต่มื้อนี้คาดหวังว่าซั่นเถอะ
คาดหวัง
เขามาฮอดปุ๊บ หันข้างใส่เฮาเด้ตัวเองเป็นอะไรเหนื่อยว่าซั่น โอ้ย
มันบ่ได้น้อยเนาะคันแม่หน้าสาวนี่หน้าสาวพร้อมทุกสถานการณ์เลย คันแม่หน้าสาวนี่หน้าสาวสิลำมือไอปันได
โอ้ย
พี่ไอ้
เดี๋ยว
บอกสู่ฟัง
เขาเป็นศิลปินเนี่ยบอกเรื่องเสียคนฟังคนเบิ่ง ก็ต้องรักษาภาพพจน์เด้
โอ้ยสิเป็นหยังซุปพี่น้องยึดตารางกะสีกัน
ไฟ
พี่น้องผมมือกับน้องบิวจิตรริยาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้องบิวฝากผลงานครับ
ค่ะฝากผลงานในเด้อพี่น้องเด้อไม่ล่าสุดมือนี้เลยไม่สดสดเลยพี่น้องคะมนต์บาปที่ฮักอายฟังได้แล้วทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจมือนี้เป็นเกียรติหลายค่ะพี่น้องคะได้มายืนทึ่งเวทีของหมอลำใจเกินร้อยขอบคุณไปทางพระประแดงโปรโมชั่นขอบพระคุณบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนขอบคุณแฟนคลับใจเกินร้อยทุกคนที่เอ็นดูบิวจิตรฉรีญาขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณพี่พี่แดนเซอร์ วันนี้มาสร้างความสุขนะคะผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องเด้อขออนุญาตสิได้ล่าพี่น้องแล้วเด้อบาดนี้เด้อสิได้ไปงานต่อนะคะส่งต่อเวทีนี่ให้กับไอ้บอยกับทีมงานเลยกันละกันค่ะ
ครับพี่น้องฝากผลงานของน้องบิวนะครับพี่น้องไปกดฟังคนบาปที่ฮักอ้ายที่ช่องบิวจิตรชริยา
ใช่ค่ะช่องบิวจิตร
นะครับแล้วก็ฝากผลงานของปฐมบันเทิงศิลป์นำนะพี่น้องสามารถติดต่อคอนเสิร์ตนะครับของบิวจิตรชริยา2 ชั่วโมงเต็มๆหรือปฐมบันเทิงศิลป์บวกบิวจิตรชริยาก็ได้นะมื้อนี้หาโอกาสได้ยากเด้
บ่เมื่อได้บ่นี่
ฮะ
เฮ็ดหยัง
บ่เมื่อได้บ่ไอ้
มวนเนาะ
มวน
เป็นหยังก็สิบ่เมื่อ
พ่อผู้เบาเก่าแล้ว
ผู้ใดล่ะผู้บ่าวเก่า
ไออาร์ผู้เบาเก่า
คิดฮอดของตามบ่ล่ะ
ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
ไอ้หงตำไปได้บ่
ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
คิดฮอด
เดี๋ยว
ผัวกูยี่ภาคมึง
เอาสิซะเข้ามาเป็นไทเฮียนเดียวกันซะ
เอาก็ได้ได้ไอ้
อันนี้เฮียนเดียวกันเนี่ยนี่
หนูปลาผัวก็ได้เด้
เอาพี่น้องปรบมือให้ครับ